สวัสดีครับ มาพบกับภาษาจีนเข้าสู่อาเซียนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อาจารย์ผมขอขอให้อาจารย์แนะนำตัวเป็นภาษาจีนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ你好，我叫黄小玲，我是老师，在อำนาจเจริญ学校。今年我二十六岁了。พอไหมคะ
พอแล้วครับ อย่างที่สองอาชีพครูเป็นอาชีพแรกที่เลือกที่จะประกอบอาชีพ ใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่เด็กๆเด็กๆทุกคนก็ต้องมีความฝันใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพยาบาลบ้างอย่างนี้ แต่พอโตขึ้นก็จะเปลี่ยนความคิด เอ่อก็เคยไปฝึกงานที่โรงแรมไปฝึกงานตามบริษัททัวร์แต่ไม่ใช่ทีนี้มาฝึกงานในโรงเรียนก็รู้สึกว่าเอ่อมีความสุขอะค่ะก็เลยเลือกที่จะมาเป็นครู
ครับผม อย่างที่สามนะครับ อยากจะทราบถึงประวัติการทำงานของครูในโรงเรียนหน่อยนะครับผม
อ่าที่เพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่ก็หนึ่งเอ่อปีการศึกษาพอดีค่ะแต่ก่อนก็สอนอยู่โรงเรียนอาเวมาริอาเป็นโรงเรียนอนุบาลกับประถมค่ะ
ครับ อย่างที่ห้าเลยครับ อยากจะถามถึงภาระอื่นบอกจากการสอนของครูนะครับ
อ่านอกจากการสอนใช่ไหมคะก็จะมีแค่สอนพิเศษนะคะนอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อย่างที่หกนะครับ งานอดิเรกของครูมีอะไรบ้างครับ
อ๋อเวลาว่างก็จะดูทีวีอ่านหนังสืออ่าเล่นอินเทอร์เน็ตหาความรู้บ้างค่ะ
อย่างที่เจ็ดเลยนะครับ คุณครูคิดอย่างไรกับอาเซียนครับ
อ๋ออาเซียนเหรอคะก็คิดว่าอ๋อดีนะคะคือจะได้ให้เด็กไทยของเราจะได้รู้จักประเทศอื่นๆบ้างจะได้ไม่ล้าหลังค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับ อยากให้คุณครูแนะนำสำหรับผู้ที่อยากจะเรียน จะเรียนครูสักเล็กน้อยนะครับ
อ๋อสำหรับคนที่จะเรียนครูนะคะต้องมีความรักในอาชีพของครูถึงจะสามารถเป็นครูที่ดีได้ค่ะ
และสุดท้ายนี้ผมนายณัฐสิทธิ์หาโชติขอขอบคุณคุณครูสุกัญญาศรีสมบัติ ขอขอบคุณครับ นี่ครับ